คลิปนี้จะมาสอนวิธีการเปลี่ยนฟอนต์ เกม FM ยี่สิบสอง Mobile สำหรับ Android ที่รองรับ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผม ก่อนอื่น เเข้าไปที่แอป ลาครับผม กดที่ดาวน์โหลด แล้วก็กด ติ๊กถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม ของตัวฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดมาครับ จากนั้นกดลูกศรขึ้นครับผม แล้วก็กดโอเค พอแตกไฟล์เสร็จแล้วให้ออกจากแอปครับผม ไปที่ อาร์ เอส File Explorer ครับ ที่กับที่เก็บข้อมูลภายใน เข้าไปที่ Android Data แล้วก็ทำการหา โฟลเดอร์ comsega dot soccer dot manager ครับ เข้าไปที่ไฟล์ install จากนั้น ให้ทำการ ลบโฟลเดอร์ฟอนต์ตัวเก่าออกครับ แล้วก็กดลบ กดลบออกเลยครับผม แล้วก็ย้อนกลับไปที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดครับ จะมีโฟลเดอร์ฟอนต์ของที่เราแตกไฟล์มาครับ ให้เอาโฟลเดอร์ฟอนต์ซึ่งดูด้วยนะครับว่า เอ่อมันซ้อนกันอยู่หรือเปล่า อันนี้คือมันซ้อนกันก็กดเข้าไปอีกทีหนึ่งครับ เราก็กดโฟลเดอร์ฟอนต์มา จะกดคัดลอกหรือว่าตัดก็ได้ครับผม กดคัดลอก แล้วก็กลับไปที่ Android Data แล้วก็ comsega dot soccer dot manager ครับ ไฟล์ install แล้วก็ กดวางตรงนี้เลยครับ ให้สังเกตนะครับว่า โฟลเดอร์ event setting หรือว่า language นะครับ แล้วกดวางเลย เท่านี้ครับเป็นอันเสร็จ ขั้นตอนการเปลี่ยนฟอนต์สำหรับ ไฟล์ภาษาไทย FM ยี่สิบสอง Mobile สำหรับ Android ก็สวัสดีครับผม ขอบคุณครับ